พี่น้องเบิ่ง เด็ดจ้า อืม เราจะเอาไป เผาแล้วก็ซุป อืม มะเขือยาว สวยมาก แล้วพี่น้องลูกง่ายไง อันนี้ก็อ่อนอยู่หนุ่มอ่อนๆอ่อนๆมาดูวิธีเด็ดกัน อย่างมาอย่างมา ป้าพี่น้องมาเบิ่งอันนี้มัน อืม เบิ่ง เพีย อืม เห็นบ่ โอ้ยตากล้องน่าสิตายก่อน <laughs> นี่เบิ่งวิธีเด็ดเอามาเบิ่งไกลๆอืม เด็ด นี่ นี่เลยปาดใหญ่ค่ะพี่น้อง พอสิเก็บไปเผาสูบสู้กิน นี่เห็นยังนี่ นี่นี่นี่ ปลูกเป็นสวนแบบย้ายเลยพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่นี่ นี่เอามาดูตะตรงนี้ตะกล้องนี่นี่เบิ่ง คนน่ะเห็นบ่ ใส่ลายอยู่อันนั้นก็จะเป็นมะเขืออันนี้มะเขือยาวนะจ๊ะเนาะอันนี้จะเป็นมะเขือยาวอ่ะให้ดูก่อน อืมยาว อันนี้จะเป็นมะเขือไว้ถ้าซุปอืม มะเขือไว้ถ้าซุปมะเขือเปราะอืมกินกับตำบักหุ่งอืมเห็นบ่ นี่กินกับส้มตำเอาไปใส่ส้มตำเอาไปใส่เอาไปซุปกระแสบเอาไปลวก กับผักกับแจ่วกับตำบักหุ่งได้หมดอันนี้ นี่ปลูกเป็นคุณน่ะ นี่ เดี๋ยวเจ้ายืนอยู่นี่กันนะ ไปสิแล่นไปไกลๆเบิ่งเอ๊ะโอ้ยเห็นบ่น้ำ ลูกงามงามพี่น้องเบิ่ง ให้สุดหูสุดตา
พี่เบี้ยว
เออพี่น้องเว้ย อันนี้ยังลูกอ่อนอยู่นะ ยังลูกอ่อนอยู่ อืม อันนี้ลูกอ่อน ก็สิพอดีกับซุปนะ พอดีกับซุป ซุปแซ่บๆเขาก็สิเลือกเอาอันนี้อันนี้ย้ายอัน เพิ่นเอาไปตลาดแล้วเด้อส่วนหนึ่ง เพิ่นเอาไปตลาดก็สิเหลือ เหลือแต่ลูกที่แบบว่า มันลอยเอาของเรา ขายแล้วมัน ป๊าดแล้วปลูกได้งามอีหลีพี่น้อง นี่แต่หน่วยใหญ่ๆนี่ เพีย ต้นโลนตะเลียนอยู่พุ่นน่ะ ต้องต้นอยู่ เราก็สิจงไว้หน่วยที่แบบว่า มันทันได้มันทันได้เต็มที่ปานใด แต่ส่วนหนึ่ง สวนนี่เราได้ไป หลายรอบแล้ว ปลูกครั้งหนึ่งจะได้หลายรอบ แล้วก็ได้กี่เดือน เดี๋ยวสิมาบอกอีกเทื่อ อยู่ได้กี่เดือนเดี๋ยวบอกอีกที อืม พุ่นน่ะ อันนั้นก็กอไผ่เด้อพี่น้องเด้อ กอไผ่แล้วปลูกเฮ็ดดีดี แต่ว่าข้อยสิพาไปเบิ่งอันหนึ่ง
หมดแล้ว
อ๋อ มาพี่น้อง อีก อี พี หนึ่งมันหั้งเด็ดกว่านี้ เดี๋ยวถ้าสั่งนำข่อยเด้อ โอ้ <laughs> เอาไหม ช่วยเก็บมะเขือเปราะอะ หืม
พอยัง
โอ้ย
สิบ
มานี่มานี่มานี่
ไม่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 ทัน
ไม่ทันใช่ไหม
อืม จะไปต่อไป
เออ เบิ่งเบิ่งเอาให้มันจบบางนี้เลยเด้อ
เร็วๆ
เห็นเตียงใหม่บ่นี่